ผู้การชลบุรีเซ็นย้าย พร้อมตั้งกกสอบแล้วรองสวสส สถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนหลังโดนผู้ต้องหาซัดทอดบงการ วางแผนขโมยเครื่องจักรขนาดใหญ่มูลค่า สิบ ล้านพบตำรวจขีดเส้น สาม วันต้องรายงานผล จากกรณีเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พบตำรวจได้สั่งการให้พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดชลบุรีขยายผลและตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีตำรวจสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีมีการจับกุมผู้ต้องหา สี่ คนก่อเหตุขโมยเครื่องจักรขนาดใหญ่หม้อแปลงไฟฟ้ารถบัสสั่นสะเทือนรถบดถนนและทรัพย์สินอื่นๆอีกมากมายรวมมูลค่าเกือบ สิบ ล้านบาท บริเวณด้านหลังโรงงานรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่งในอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี และผู้ต้องหาให้การซัดทอดว่ามีผู้สั่งการเป็นนายตำรวจระดับยศร้อยตำรวจเอกฝ่ายงานสืบสวนของโรงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่พจังหวัดชลบุรีตามที่ปรากฏเป็นข่าว ผู้การชลบุรีเซ็นย้ายแล้วรองสวสืบนาจอมเทียนจอมบงการแก๊งโจร ผู้การชลบุรีเซ็นย้ายแล้วรองสวสืบนาจอมเทียนจอมบงการแก๊งโจร ต่อมาในช่วงค่ำของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดชลบุรี ได้มีคำสั่งที่พจังหวัดชลบุรี สามสี่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ให้ร้อยตำรวจเอกไอศูนย์ดาทองรองสวสสสพนาจอมเทียน ให้มาปฏิบัติราชการประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการพจังหวัดชลบุรีโดยขาดจากตำแหน่งเดิม นอกจากนี้ยังให้ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงถ้าหากพบว่ามีมูลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดให้ดำเนินการทางวินัยร้ายแรง โดยทันทีรวมถึงหากเข้าข่ายการกระทำผิดทางอาญา ต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไม่มีการละเว้นเพื่อให้แบบอย่างต่อข้าราชการตำรวจที่มีพฤติกรรมดังกล่าวผู้การชลบุรีเซ็นย้ายแล้วรองสวสืบนาจอมเทียนจอมบงการแก๊งโจร ผู้การชลบุรีเซ็นย้ายแล้วรองสวสืบนาจอมเทียนจอมบงการแก๊งโจร ในขณะเดียวกันพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพบตำรวจยังสั่งการไปที่พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการชพสองและพลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บัญชาการกพ.จังหวัดชลบุรีดังนี้ขอรายละเอียดเกี่ยวกับตำรวจคนนี้ ต้นสังกัดมีการดำเนินการอย่างไรทั้งวินัย และอาญาหรือยังอย่างไรข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตำรวจคนนี้เป็นอย่างไรอีกด้วยพร้อมทั้งให้รายงานผลภายในสามวัน ผู้การชลบุรีเซ็นย้ายแล้วรองสวสืบนาจอมเทียนจอมบงการแก๊งโจร ผู้การชลบุรีเซ็นย้ายแล้วรองสวสืบนาจอมเทียนจอมบงการแก๊งโจร นอกจากนี้มีรายงานว่ากลุ่มแก๊งดังกล่าวที่ถูกจับกุมได้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง และมีนายตำรวจรายนี้อยู่เบื้องหลังเป็นระดับสั่งการ และจะเลือกลงมือก่อเหตุกับโรงงานร้างที่มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ ซึ่งตำรวจจะเร่งสืบสวนสอบสวนหาจุดเพิ่มเติม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป